กฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ หมวดหนึ่ง บททั่วไป ข้อสี่ ออกแน่นอน ในกฎมหาเถรสมาคมนี้ พระอุปัชฌาย์หมายความว่าพระผู้ได้รับแต่งตั้งให้มีบทบาทหน้าที่เป็นประธาน และรับผิดชอบในการให้บรรพชาอุปสมบทตามบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคมนี้ ข้อห้า ดาว พระอุปัชฌาย์มีสองประเภท หนึ่ง พระอุปัชฌาย์สามัญได้แก่ พระอุปัชฌาย์ที่ได้รับแต่งตั้งจากเจ้าคณะใหญ่ สอง พระอุปัชฌาย์วิสามัญได้แก่ พระอุปัชฌาย์ที่ได้รับแต่งตั้งจากสมเด็จพระสังฆราช ข้อหก พระภิกษุผู้ได้รับตราตั้งพระอุปัชฌาย์อยู่ก่อนใช้กฎมหาเถรสมาคมนี้ ให้คงเป็นพระอุปัชฌาย์ตามบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคมนี้ หมวดที่สอง การแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์ ข้อเจ็ด ในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลหนึ่ง ให้มีพระอุปัชฌาย์เพียงหนึ่งรูป เว้นแต่มีกรณีพิเศษ เช่น รองเจ้าคณะตำบล เจ้าสำนักปฏิบัติธรรม ข้อแปด ดาว พระภิกษุผู้จะดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ต้องประกอบด้วยคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีตำแหน่งในทางปกครองชั้นเจ้าอาวาสขึ้นไป เว้นแต่พระอารามหลวง สอง มีพรรษาพ้นสิบ สาม ไม่เป็นผู้มีร่างกายทุพพลภาพ ไร้ความสามารถหรือมีจิตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบ หรืออาพาธเป็นโรคติดต่อ เช่น โรคเรื้อน หรือวัณโรคในระยะอันตราย สี่ มีประวัติความประพฤติดี ห้า เป็นที่นับถือของประชาชน ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ หก เป็นปริญญาหรือนักธรรมชั้นเอก เว้นแต่ในบางท้องถิ่น ซึ่งเจ้าคณะพิจารณาเห็นสมควรผ่อนผัน เจ็ด มีความสามารถฝึกสอนผู้อยู่ในปกครอง ให้เป็นภิกษุสามเณรที่ดี ตามพระธรรมวินัย และสามารถบำเพ็ญกรณียกิจ อันอยู่ในหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ได้ แปด มีความรู้ความสามารถทำอุปสมบทกรรม ให้ถูกต้องตามพระวินัยและระเบียบแบบแผนของคณะสงฆ์ ข้อเก้า ในการแต่งตั้งพระสังฆาธิการผู้ดำรงตำแหน่งต่ำกว่าเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระอุปัชฌาย์ ให้พิจารณาเลือกพระสังฆาธิการผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติตามข้อแปด แล้วรายงาน รับรองขอแต่งตั้งเสนอขึ้นไปตามลำดับจนถึงเจ้าคณะภาคดังนี้ หนึ่ง ตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดหรือเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้อุปัชฌาย์ ให้เจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้เสนอ รายงานรับรองขอแต่งตั้ง สอง ตั้งรองเจ้าคณะอำเภอหรือเจ้าคณะตำบลเป็นพระอุปัชฌาย์ให้เจ้าคณะอำเภอเป็นผู้เสนอรายงานรับรองขอแต่งตั้ง สาม ตั้งรองเจ้าคณะตำบลหรือเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ให้เจ้าคณะตำบลเป็นผู้เสนอรายงานรับรองขอแต่งตั้ง เมื่อเจ้าคณะภาคได้รับรายงานรับรอง ขอแต่งตั้งแล้วให้ดำเนินการฝึกซ้อมอบรมหรือสอบความรู้ตามความในข้อ สี่สิบเอ็ด เมื่อเห็นเป็นการสมควรแล้วให้เสนอรายงานรับรองไปยังเจ้าคณะใหญ่เพื่อพิจารณาแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาต่อไป ข้อ สิบ ในการแต่งตั้งเจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาคหรือเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระอุปัชฌาย์ ให้ผู้บังคับบัญชา เหนือรายงานตามลำดับ เพื่อสมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้งตามมติมหาเถรสมาคม ในการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสหรือผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงเป็นผู้อุปัชฌาย์ให้เจ้าคณะจังหวัดพิจารณาเลือกแล้วเสนอรายงานรับรองตามลำดับเพื่อทรงแต่งตั้งตามความในวรรคต้น ข้อ สิบเอ็ด ดาว พระสังฆาธิการจะปฏิบัติหน้าที่ผู้อุปัชฌาย์ได้ต่อเมื่อได้รับตาตั้งพระอุปัชฌาย์แล้ว หมวด สาม หน้าที่พระอุปัชฌาย์ ข้อ สิบสอง พระอุปัชฌาย์มีหน้าที่ให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตรได้เฉพาะตน และเฉพาะภายในเขตตามที่บัญญัติไว้ในหมวด สี่ แห่งกฎมหาเถรสมาคมนี้ ข้อ สิบสาม ดาว พระอุปัชฌาย์ต้องพบ และสอบสวนกุลบุตรให้ได้คุณลักษณะก่อน จึงรับให้บรรพชาอุปสมบทได้ คุณลักษณะของกุลบุตรนั้นดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตตำบล หรืออำเภอที่จะบวช และมีหลักฐาน มีอาชีพชอบธรรม หรือแม้มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอื่น แต่เมื่อสอบสวนแล้วปรากฏว่าเป็นคนมีหลักฐาน มีอาชีพชอบธรรม มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่ใช่คนจรจัด สอง เป็นสุภาพชน มีความประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ไม่มีความประพฤติเสียหาย เช่น ติดสุรา หรือยาเสพติดให้โทษเป็นต้น สาม มีความรู้อ่านออกและเขียนหนังสือไทยได้ สี่ ไม่เป็นผู้มีทิฏฐิวิบัติ ห้า เป็นผู้ปราศจากบรรพชาโทษ และมีร่างกายสมบูรณ์ อาจบำเพ็ญสมณกิจได้ ไม่เป็นคนชรา ไร้ความสามารถ หรือทุพพลภาพ หรือพิกลพิการ หก มีสมณบริขารครบถ้วน และถูกต้องตามพระวินัย เจ็ด เป็นผู้สามารถกล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบทได้ ด้วยตนเองและถูกต้องไม่วิบัติ ข้อ สิบสี่ ดาว พระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้นการให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้ หนึ่ง คนทำความผิด หลบหนีอาญาแผ่นดิน สอง คนหลบหนีราชการ สาม คนต้องหาในคดีอาญา สี่ คนเคยถูกตัดสินจำคุกโดยฐานเป็นผู้ร้ายสำคัญ ห้า คนถูกห้ามอุปสมบทเด็ดขาดทางพระศาสนา หก คนมีโรคติดต่อเป็นที่น่ารังเกียจ เช่นวัณโรคในระยะอันตราย เจ็ด คนมีอวัยวะพิการจนไม่สามารถปฏิบัติกิจพระศาสนาได้ ข้อ สิบห้า ดาว พระอุปัชฌาย์จะให้บรรพชาอุปสมบทในวัดใด ต้องได้รับนิมนต์ของเจ้าอาวาสวัดนั้น ห้ามเข้าไปให้บรรพชาอุปสมบทในวัดของผู้อื่น โดยไม่ได้รับนิมนต์ของเจ้าอาวาส ข้อ สิบหก เจ้าวาดผู้เป็นพระอุปัชฌาย์จะรับผู้ใดบวช มีผู้รับรองและให้ผู้รับรองของผู้นั้นนำผู้จะบวชมามอบตัวพร้อมด้วยใบสมัครและใบรับรองผู้จะบรรพชาอุปสมบทตามความในข้อ สี่สิบเอ็ด ซึ่งจะขอได้จากพระอุปัชฌาย์ก่อนถึงวันบรรพชาอุปสมบทไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน ให้เจ้าอาวาสผู้เป็นพระอุปัชฌาย์สอบสวนผู้จะมาบวชตามความในข้อ สิบสาม และข้อ สิบสี่ ซึ่งปรากฏตามข้อปฏิญญาในใบสมัครของผู้ขอบรรพชาอุปสมบท และสอบถามผู้รับรองตามข้อรับรองผู้จะบรรพชาอุปสมบทจนเป็นที่เข้าใจถูกต้องตรงกันดีแล้วจึงรับใบสมัครขอบรรพชาอุปสมบทและใบรับรองแล้วดำเนินการฝึกซ้อมผู้จะขอบวชต่อไป ข้อ สิบเจ็ด เจ้าอาวาสผู้ไม่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์จะรับรองผู้ใดบวชในวัดของตนให้นำผู้สมัครขอบรรพชาอุปสมบทนั้นไปมอบตัวแก่พระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งใบสมัครขอบรรพชาอุปสมบทและใบรับรองผู้จะบรรพชาอุปสมบทก่อนถึงวันบรรพชาอุปสมบทไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน กรณีเช่นนี้ให้พระอุปัชฌาย์ผู้จะรับบวชปฏิบัติตามความในข้อ สิบหก วรรคสอง ข้อ สิบแปด ใบสมัครขอบรรพชาอุปสมบท และใบรับรองผู้จะบรรพชาอุปสมบท ให้ยื่นต่อเจ้าวาดผู้มิได้เป็นพระอุปัชฌาย์สองฉบับ เพื่อเจ้าวาดเก็บรักษาไว้ฉบับหนึ่ง และพระอุปัชฌาย์เก็บรักษาไว้ฉบับหนึ่ง ถ้าเจ้าวาดเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ยื่นเพียงฉบับเดียว ข้อ สิบเก้า พระอุปัชฌาย์เมื่อให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตรแล้ว มีหน้าที่ต้องถือเป็นภาระธุระปกครอง ดูแล สั่งสอน สัทธิวิหาริกของตนให้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติ ต้องขวนขวายให้ได้รับการศึกษาพระธรรมวินัย และต้องออกหนังสือสุทธิให้แก่สัทธิวิหาริกตามความในข้อ สี่สิบเอ็ด เพื่อแสดงสังกัดถิ่นที่อยู่และความบริสุทธิ์แห่งสมณเพศ ดาว ถ้าสัทธิวิหาริกผู้มีพรรษายังไม่พ้นห้า จะไปอยู่ในวัดอื่นใด เมื่อผู้อุปัชฌาย์เห็นสมควรก็ให้สอบถามไปยังเจ้าวาดวัดนั้น เมื่อได้รับคำยืนยันรับรองที่จะปกครองดูแลสั่งสอนได้ จึงให้ทำหนังสือฝากและมอบภาระธุระแก่เจ้าวาดวัดนั้น ให้เป็นผู้ปกครองดูแลสั่งสอนแทนตน ถ้าสัทธิวิหาริกผู้นั้นมีพรรษายังไม่พ้นห้า จะย้ายไปอยู่ในวัดอื่นต่อไปอีก ให้เจ้าวาดผู้รับฝากปกครองแจ้งไปยังพระอุปัชฌาย์เพื่อได้ปฏิบัติตามความในวรรคสอง แต่ถ้าพระอุปัชฌาย์นั้นพ้นจากความเป็นพระอุปัชฌาย์ไปแล้ว ก็ให้เจ้าวาดผู้ปกครองปฏิบัติตามความในวรรคสอง ข้อ ยี่สิบ พระอุปัชฌาย์ต้องส่งบัญชีสัทธิวิหาริกของตนตามความในข้อ สี่สิบเอ็ด หมวด สี่ เขตพระอุปัชฌาย์ ข้อ ยี่สิบเอ็ด พระอุปัชฌาย์จะให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตรได้ ภายในเขตที่ระบุไว้ในตราตั้ง หรือเขตอำนาจที่ตนปกครองอยู่ในปัจจุบัน คือถ้าเป็น หนึ่ง เจ้าวาดภายในวัดของตน สอง เจ้าคณะตำบลภายในเขตตำบลของตน สาม เจ้าคณะอำเภอภายในเขตอำเภอของตน สี่ เจ้าคณะจังหวัดภายในเขตจังหวัดของตน ห้า เจ้าคณะภาคภายในเขตภาคของตน หก เจ้าคณะใหญ่ภายในเขตหนของตน พระอุปัชฌาย์ที่ดำรงตำแหน่งประธานและกรรมการมหาเถรสมาคมไม่มีจำกัด วงเล็บแต่ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าวาด ข้อ ยี่สิบสอง ถ้าไม่มีคำสั่งเป็นอื่น พระอุปัชฌาย์ผู้เป็นกิตติมศักดิ์ในตำบลปกครอง ให้บรรพชาอุปสมบทได้ในเขตอนุรูปแก่ตำแหน่งปกครองเดิมของตน ตลอดเวลาที่ตนยังพำนักอยู่ในวัดหรือเขตปกครองนั้น เว้นแต่เป็นเจ้าคณะภาคกิตติมศักดิ์แม้มิได้อยู่ในเขตที่ตนเคยปกครอง ก็ให้บรรพชาอุปสมบทในเขตที่ตนเคยปกครองนั้นได้ วงเล็บ เช่นเคยเป็น ตอนนี้เป็นเจ้าคณะจังหวัดกิตติมศักดิ์ เป็นอุปัชฌาย์ในเขตเดิมได้ ข้อ ยี่สิบสาม พระอุปัชฌาย์ผู้ลาออกจากตำแหน่ง หรือพ้นจากตำแหน่ง หรือถูกให้ออกจากตำแหน่งในทางปกครอง และไม่ได้เป็นกิตติมศักดิ์ แต่ยังคงเป็นเจ้าวาด ให้เป็นพระอุปัชฌาย์ได้เฉพาะในวัดของตน ข้อ ยี่สิบสี่ พระอุปัชฌาย์จะให้บรรพชาอุปสมบทนอกเขตของตนได้ ต่อเมื่อเจ้าของเขตขอร้อง หรือได้ขออนุญาตเจ้าของเขตตามฐานานุรูปดังกล่าวในข้อ ยี่สิบเอ็ด และได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากเจ้าของเขตแล้ว หรือได้ขอและรับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษเป็นลายลักษณ์อักษรจากเจ้าคณะภาค เจ้าสังกัดเป็นครั้งคราว หมวด ห้า การระงับหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ข้อ ยี่สิบห้า ดาว หน้าที่พระอุปัชฌาย์ต้องระงับในเมื่อ หนึ่ง พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในทางปกครอง และมิได้เป็นกิตติมศักดิ์ในตำแหน่งนั้นๆ หรือถูกให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในทางปกครอง สอง ขาดคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามความในข้อ แปด สาม ถูกเป็นจำเลยในอธิกรณ์ที่มีโทษให้ถึงสึก และอยู่ในระหว่างไต่สวน พิจารณาวินิจฉัย สี่ ถูกถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ข้อ ยี่สิบหก การระงับหน้าที่พระอุปัชฌาย์ตามความในข้อ ยี่สิบห้า ข้อ สอง และข้อ สาม ของพระสังฆาธิการตำแหน่งต่ำกว่าเจ้าคณะอำเภอ ให้พระสังฆาธิการผู้บังคับบัญชาของพระอุปัชฌาย์รูปนั้น รายงานตามลำดับจนถึงเจ้าคณะจังหวัด เพื่อพิจารณาสั่งระงับจากหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ถ้าเป็นเจ้าคณะอำเภอ ให้เจ้าคณะจังหวัดพิจารณาสั่งระงับจากหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ส่วนพระสังฆาธิการตำแหน่งตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดขึ้นไปให้ผู้บังคับบัญชาเหนือพิจารณาสั่งระงับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด การถอดถอนพระอุปัชฌาย์ตามความในข้อ ยี่สิบห้า ข้อ สี่ ให้เป็นไปตามที่บัญญัติไว้ในหมวด หก แห่งกฎมหาเถรสมาคมนี้ หมวด หก จริยาพระอุปัชฌาย์ ส่วนที่หนึ่ง จริยา ข้อ ยี่สิบแปด ดาว พระอุปัชฌาย์ต้องเอื้อเฟื้อสังวร ประพฤติตามพระธรรมวินัยและกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นแบบอย่างอันดีของสัทธิวิหาริก ข้อ ยี่สิบเก้า ดาว พระอุปัชฌาย์ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคมนี้ ข้อ สามสิบ ดาว พระอุปัชฌาย์ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งหรือคำแนะนำชี้แจงของพระสังฆาธิการผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งโดยชอบด้วยพระธรรมวินัยและกฎมหาเถรสมาคมนี้ ข้อ สามสิบเอ็ด ดาว พระอุปัชฌาย์ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง มิให้บรรพชาอุปสมบท ทกรรมวิบัติบกพร่องไม่ว่าด้วยเหตุใดๆ ส่วนที่สอง การรักษาจริยา ข้อ สามสิบสอง ให้พระสังฆาธิการผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น มีหน้าที่ควบคุมดูแล แนะนำ ชี้แจง หรือสั่งพระอุปัชฌาย์ในเขตบังคับบัญชาของตนให้ปฏิบัติตามจริยาพระอุปัชฌาย์โดยเคร่งครัด ส่วนที่สาม การละเมิดจริยา ข้อ สามสิบสาม ดาว พระอุปัชฌาย์รูปใดปฏิบัติหน้าที่โดยละเมิดจริยา ต้องได้รับโทษฐานละเมิดจริยาอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ข้อ สอง ให้ระงับหน้าที่พระอุปัชฌาย์ชั่วคราวไม่เกินสองปี ข้อ สาม เรียกตัวมาอบรมชั่วคราวไม่เกินหนึ่งปี ข้อ สี่ ให้ทำทันบน ข้อ ห้า ตำหนิโทษเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ สามสิบสี่ การให้ถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่พระอุปัชฌาย์นั้น จะทำได้ต่อเมื่อพระอุปัชฌาย์ละเมิดจริยา โดยเจาะโดยจงใจให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามตามความในข้อ สิบสี่ กรณีเช่นนี้ให้พระสังฆาธิการผู้บังคับบัญชาของพระอุปัชฌาย์รูปนั้น รายงานโดยลำดับจนถึงผู้มีอำนาจแต่งตั้ง เมื่อได้สอบสวนและได้ความจริงตามรายงานนั้นแล้ว ให้ผู้มีตำแหน่งแต่งตั้งสั่งถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ในระหว่างที่ยังไม่มีคำสั่ง พระสังฆาธิการผู้บังคับบัญชาเหนืออาจสั่งให้พักหน้าที่พระอุปัชฌาย์ก่อนได้ แต่ถ้าพระอุปัชฌาย์รูปนั้นดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการต่ำกว่าเจ้าคณะจังหวัด ให้เจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้สั่งพัก ข้อ สามสิบห้า พระอุปัชฌาย์รูปใดละเมิดจริยาอย่างใดอย่างหนึ่ง นอกจากที่บัญญัติไว้ในข้อ สามสิบ สี่ เมื่อผู้บังคับบัญชาพิจารณาเห็นสมควร ลงโทษสถานเบา ลงมาสถานเดียวหรือหลายสถาน โดยสมควรแก่ความผิด ข้อหนึ่ง ถ้าพระอุปัชฌาย์รูปนั้นดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ ต่ำกว่าเจ้าคณะจังหวัด ให้ผู้บังคับบัญชารายงาน เสนอตามลำดับจนถึงเจ้าคณะภาค เพื่อพิจารณาสั่งลงโทษ แล้วรายงานผู้มีอำนาจแต่งตั้งทราบ ข้อสอง ถ้าพระอุปัชฌาย์รูปนั้นดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ ตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดขึ้นไป ให้ผู้บังคับบัญชารายงาน เสนอตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจแต่งตั้ง เพื่อพิจารณาสั่งลงโทษ ข้อ สามสิบหก ในกรณีที่พระอุปัชฌาย์เคยถูกลงโทษตามข้อ สามสิบสาม ข้อ สาม ข้อ สี่ และข้อ ห้า มาแล้ว ไม่เข็ดหลาบ กระทำผิดอีก ให้ลงโทษในสถานที่หนักกว่าเดิม ข้อ สามสิบเจ็ด พระอุปัชฌาย์รูปใดถูกระงับหน้าที่พระอุปัชฌาย์ตามข้อ ยี่สิบห้า ก็ดี ถูกระงับหน้าที่พระอุปัชฌาย์ตามข้อ สามสิบสาม ข้อ สอง ก็ดี ถูกพักหน้าที่พระอุปัชฌาย์ตามข้อ สามสิบสี่ วรรคสาม ก็ดี หากฝ่าฝืนให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตรอีก หรือถูกลงโทษตามความในข้อ สามสิบสาม ข้อ สอง แล้วไม่เข็ดหลาบ ละเมิดซ้ำอีก ให้ถือว่าเป็นการละเมิดจริยาพระสังฆาธิการอย่างร้ายแรง ฐานขัดคำสั่ง ผู้บังคับบัญชาตามความในข้อ ห้าสิบห้า ข้อ สาม แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ในกรณีเช่นนี้ ให้ผู้บังคับบัญชารายงานโดยลำดับจนถึงผู้มีอำนาจแต่งตั้งพระสังฆาธิการ ผู้เป็นผู้บัญชารูปนั้น เพื่อพิจารณาสั่งถอดถอนตำแหน่งหน้าที่พระสังฆาธิการ หมวด เจ็ด เบ็ดเตล็ด ข้อ สามสิบแปด ดาว พระภิกษุรูปใดไม่ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์หรือถูกถอดถอนจากความเป็นพระอุปัชฌาย์ตามกฎมหาเถรสมาคมนี้ บังอาจให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตร ต้องระวางโทษตามมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ข้อ สามสิบเก้า บุคคลผู้ได้รับบรรพชาอุปสมบทตามความในข้อ สามสิบเจ็ด และข้อ สามสิบแปด ให้ถือว่าบรรพชาอุปสมบทโดยมิชอบ ไม่มีสิทธิได้รับประโยชน์อันพระภิกษุสามเณรจะพึงได้ ข้อ สี่สิบ ในกรณีแต่งตั้งหรือถอดถอนพระอุปัชฌาย์ ให้ผู้แต่งตั้งหรือผู้ถอดถอนแจ้งการแต่งตั้งหรือการถอดถอนไปยังสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ในกรณีที่พระอุปัชฌาย์พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ด้วยประการใดให้พระสังฆาธิการผู้บังคับบัญชาปฏิบัติ ตามความในวรรคต้น ข้อ สี่สิบเอ็ด วิธีปฏิบัติในการฝึกซ้อมอบรมหรือสอบความรู้พระอุปัชฌาย์ก็ดี ในการทำใบสมัครและรับรองผู้จะบรรพชาอุปสมบทก็ดี ในการออกหนังสือสุทธิให้แก่สัทธิวิหาริกก็ดี ในการส่งบัญชีสัทธิวิหาริกก็ดี ให้เป็นไปตามที่กำหนดในระเบียบมหาเถรสมาคม ตราไว้ณวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม